สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากุมราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินนะคะ สุขภาพโชคลาภแล้วก็มีเลขนำโชคด้วยนะคะ ซึ่งในการทำนายครั้งนี้ให้ผลค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ คลิปจะออกมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถนะคะที่จะนำเอาวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆ ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณโดยที่คุณจะต้องพิจารณาด้วยตัวเอง ในการนำเอาสิ่งที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณไปใช้ อย่านำไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในเรื่องการลงทุนงานเงินด้วยคลิปรวมเด็ดขาดนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ใครต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้ม สอบถามเข้ามาได้นะคะนะทาง ไลน์ แล้วก็เฟซที่ขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ในตอนนี้ส้มทำวอลเปเปอร์เสริมดวงด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเสริมดวงงานเงินนะคะ แล้วก็ความรักแล้วก็โชคลาภค่ะ เป็นวอลเปเปอร์พื้นหลังหน้าจอมือถือ ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ จะมีไลฟ์สดอยู่ตลอด แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของส้มแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มค่ะ โอเคค่ะทุกคน เรื่องงานนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินเดี๋ยวดูกันในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะ ก่อนที่จะไปสู่ในเรื่องของไพ่ยิปซีนะคะ ในเรื่องของงานต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีนะคะดาวพฤหัสบดีเข้ามานะคะ ที่ในเรือนของชาวกุมเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่เด่นเด่นมากนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมในเรื่องการงานดีมากๆให้โอกาสอ่านะคะ มีการมาให้โอกาสอะไรต่างๆนะคะ ทำงานร่วมงานกับคุณได้เป็นอย่างดี อาจจะมีตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งเพิ่มเงินเพิ่มให้คุณด้วยนะ ดีมากๆเลยทีเดียวนะนะคะ ในส่วนของเอ่อเรือนกระดุมพระนะคะ ในส่วนของเรือนการเงินของคุณน่ะนะคะ ในตอนนี้ในเรือนการเงินต้องบอกว่าว่าง ไม่มีดาวใดอยู่นะคะ อืม ไม่มีดาวใดอยู่ แต่ว่าในเรือนกัมมะนะคะ กัมมะก็ว่างอีกเช่นเดียวกันนะ กัมมะเออ นะคะ กัมมะก็ว่างอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่เดี๋ยวส้มคิดว่าเออในเมื่อมันมีความว่างแบบนี้ส้มจะไปดูในเอ่อในเรือนอื่นๆนะคะ ก็ในเรือนสุภะนะคะ มีนะคะ ดาวที่เกี่ยวกับการพูดนะคะ มีดาวนะ ดาวพุธอยู่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าดาวพุธนี่ดีมากๆนะคะ ก็ถ้าคุณพูดดีเจรจาดีนะคะ การงานการเงินก็จะยิ่งดีด้วยนะคะ พูดได้ง่ายว่ามีวาจาเป็นทรัพย์ด้วย พูดดีมีความมั่นใจ พูดอะไรที่เป็นเรื่องดีๆอะค่ะ ในการประกอบธุรกิจการงานก็จะยิ่งดีเช่นเดียวกัน นะคะอืมประมาณนี้เลยเนาะนะคะในเรื่องของเอ่อลาภะนะคะคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วนะส้มถึงได้บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะชอบคุณมากๆเลยนะคะคุณมีเสน่ห์เพียงแต่คุณอาจจะขาดความมั่นใจในตัวเองอะไรบางอย่างนะคะเนื่องจากว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็อาจจะมีช่วงเสื่อมบ้างอะไรบ้างนะคะแต่อยู่ในเรือนลาภะเพราะฉะนั้นส้มอยากให้ชาวกุมมั่นใจในตัวเองอะค่ะมันมีไพ่ออกมาอะไรบางอย่างว่าเหมือนคุณมีความไม่มั่นใจหรือคิดมากในหลายๆเรื่องมันก็เลยทำให้ไม่มีความมั่นใจในเสน่ห์แต่จริงๆอะเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นอะคือชาวกุมเสน่ห์ดีมากแล้วมีคนที่พร้อมจะมาให้โอกาสคุณอยู่เสมอค่ะนะคะเพียงแค่คุณต้องงัด คุณต้องงัดความรู้สึกของคุณออกมา มองตามสภาพความเป็นจริงว่าจริงๆคุณมีดีมากมายเลยทีเดียวนะคะเอามาดูกันนะ นะคะ มาดูจากไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะในเรื่องของงานนะคะเนี่ยค่ะไพ่สองดาบหัวกลับ ส้มว่ามันเป็นความคิดคุณอะ ในเดือนนี้ค่อนข้างออกมาเยอะในเรื่องของการที่คุณจมอยู่กับอะไรบางอย่าง การที่คุณไม่ได้เปิดใจ นะคะสองดาบหัวกลับมันเหมือนการสื่อสารที่คุณปิดมันเอาไว้ การที่คุณไม่อยากเปิดใจให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาหวังดีกับคุณจริงๆอะนะนะคะเนี่ยมี Queen of Wands นะคะเนี่ย หลายคนอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะหัวหน้าในที่ทำงานเขาอาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบแล้วแลดูแบบอาจจะมีความดุบ้างอะไรบ้างแต่เขาไม่ได้เกลียดคุณนะคะ ส้มต้องบอกเลยว่าใน ในช่วงเนี้ย นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยส้มไม่เห็นค่ะว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนไม่ชอบคุณ แต่คุณคิดไปเอง นะคะคุณคิดไปเองเยอะเลยแหละนะคุณคิดว่าคุณไม่อยากจะเสวนากับผู้ใหญ่ที่แลดูเจ้าระเบียบเกินหรือแบบมาสั่งคุณหรือแบบจริงๆเขาหวังดีอยากให้คุณเก่งเหมือนเขานะคะอยากสอนงานอยากให้คุณเก่งเหมือนเขาแต่ คุณต้องเปิดใจ แค่คุณเปิดใจคือการเปิดหนทางแห่งงานที่ดีแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองที่ดีเลยนะคะ นะอันนี้ส้มบอกชาวกุมเลยนะนะใครที่แนะนำสิ่งดีๆกับคุณน่ะโดยเฉพาะเพศหญิงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ญาติผู้หญิงนะคะหรือว่าหัวหน้างานเพื่อนฝูงที่อายุมากกว่านะคะ ส้มว่าเขาก็พูดดีกับคุณนะสตรินแต่เขาอาจจะเป็นคนที่พูดไม่หวาน นะผู้ใหญ่ที่ดีกับคุณนะเขาพูดไม่หวาน นี่มีชาวสิงห์ด้วยนะคะเนี่ย นะมีชาวสิงห์ชาววันอาทิตย์อ่านะคะ หรือคนเกิดปีขานก็ได้นะ นะคะเออคือเขาจะเป็นคนแข็งๆตั้งใจทำงานมุ่งมั่นแต่มันกลับกลายเป็นว่าคุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้พูดหวานไง เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกไม่ค่อยชอบ ด้วย ด้วยความรู้สึกส่วนตัวส้มอยากให้คุณเอาออกคุณเอาความรู้สึกส่วนตัวออกได้เมื่อไหร่นะ คุณจะเก่งเหมือนเขา นะคนนี้ที่ร่ำรวยคนนี้ที่เก่งงานผู้ใหญ่คนนี้ที่เก่งงานคุณจะเป็นเหมือนเขาเลยเพราะจริงๆเขาเอ็นดูคุณมาก เอ็นดูคุณมาก แต่เขาก็อาจจะต้องมีฟอร์มมีอะไรหรือไม่ค่อยหวานนะคะนะคะ เพราะว่าเขาก็แบกภาระต่างๆในการทำงานทำธุรกิจมากมาย เนี่ยค่ะ เหมือนคุณจมอยู่สี่ดาบ คุณจมกับความคิดตัวเองอะ แล้วบางทีคุณไม่ไม่พร้อมที่จะก้าวไปทั้งๆที่ทั้งๆที่มันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่อะ งานใหม่ เงินใหม่ ไม่เป็นไรนะ ส้มคิดว่าเดี๋ยวพอช่วงพ้นกลางเดือนเป็นต้นไป นะคะ อยู่ในช่วงปลายเดือน ครึ่งเดือนหลังอะ ครึ่งเดือนหลัง คุณจะโอเคมากขึ้น คุณน่าจะเริ่มนะคะ ปรับตัวเข้าหาคนอื่นได้ดีขึ้น นี่มีไพ่ชาวธนูด้วยนะคะเอ่ออาจจะมีคนมาให้กำลังใจ นะคะอ่าแล้วทำให้คุณสามารถที่จะเปิดอกเปิดใจกับคนอื่น ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี แล้วก็บางคนเนี่ยทำสองงานด้วย พอทุกอย่างมันเปิดอะค่ะ ทุกอย่างคุณพร้อมที่จะเดินหน้าแล้วนะคะ บางคนเนี่ยมีงานประจำด้วย ทำธุรกิจด้วยนะคะ เออทำงานเสริมทำงานประจำด้วย บางคนทำสองงานไปพร้อมกันเลยแล้วทำได้ดีด้วยนะ ทำได้ดีมากๆด้วยนะ บางคนก็มีธุรกิจใหม่ คลอดธุรกิจใหม่ มีธุรกิจใหม่ออกมานะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคลาภให้ชื่นใจด้วยนะคะ ในช่วงปลายเดือนสุดๆเลยนะคะ ทุกอย่างส้มว่ามันดีอ่ะ เอาจริงๆนะ ส้มว่าดีมากๆ เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีความรู้สึกขาดความมั่นใจ หรือเรารู้สึกมีเป็นความรู้สึกส่วนตัวชุดความคิดส่วนตัว หรือเรียกง่ายๆว่าอาจจะมีอคติ ถ้าลดลงนะ นะคะ แล้วมองด้วยน้ำใสใจจริงของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาส้มว่าคุณจะได้ประโยชน์จากผู้ใหญ่เหล่านั้นเยอะเลยนะคะอ่ามาดูกันในเรื่องของเงินค่ะ เงินในช่วงต้นเดือนนะคะ อาจจะไม่ค่อยคล่องตัวบ้างนะคะ แต่ไม่ได้แย่เท่าไหร่ โอเค บางคนมีหนี้สินค่ะนะคะ แต่มีคนพร้อมช่วยเหลือคุณแต่ ผู้ใหญ่ที่ดีที่เขามาช่วยเหลือคุณน่ะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ชาวสิงห์ชาววันอาทิตย์ปีขาน คนปีขานเขาไม่ได้ช่วยคุณเปล่าๆ เขาไม่อยากใจดีกับคุณเกินไป เขากลัวคุณ เขากลัวคุณได้ใจ นะ เขาจะต้องมีเงื่อนไข ซึ่งเงื่อนไขในเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านการเงินคุณอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะคะ แต่เดี๋ยวส้มว่าคุณก็คงทำใจได้เอง แล้วก็คงทำตามเงื่อนไขได้ ส้มถึงได้บอกว่าคนดีๆอะนะคะ เขาจะไม่ได้ใจดีกับคุณมาก จนแบบ จนเกินไปอ่ะ เพราะเขาไม่อยากถูกเอาเปรียบ เพราะการที่เขาใจดีกับคุณมากเกินไปบางทีคุณไม่เห็นคุณค่าเขา นะคะ เพราะ เพราะอะไร เพราะพื้นฐานชาวกุมอ่ะ เป็นคนที่ส้มเคยบอกไปหลายคลิป พื้นฐานชาวกุมอ่ะ เป็นคนที่ใจอ่อนกับคนที่ปากหวาน แต่บางทีเขาไม่ได้ดีกับเราเลยนะ แต่เราใจอ่อนกับเขาอยู่เรื่อยๆ นะคะ แต่ว่าบางทีคนที่ดีกับเราอ่ะ บางทีเรามองผ่าน คนที่เขาช่วยเราแต่บางทีปากเขาเป็นคนตรงๆอ่ะ แต่เราไม่ชอบอ่ะ เออ แล้วบางทีเราอยากอยากได้จากเขาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่คิดจะ ตอบแทน เพราะเราเห็นว่ายังไงเขาก็ต้องให้เราแบบนี้ค่ะ มันเหมือนเราไปโฟกัสการทำดีกับคนผิดคนน่ะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง นะคะ เพราะฉะนั้นส้มว่าคนที่เคยดีกับคุณมากๆ เขาจะเริ่มมีเงื่อนไขกับคุณละ เพราะเขาต้องการสอนคุณในทางอ้อมอะค่ะ ว่าถ้าคุณต้องการได้อะไรอะคุณต้องทำอะไรเพื่อแลกเปลี่ยนนะ มันไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆ ประมาณนั้นเลย แต่เขาพร้อมช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณพร้อมที่จะ ทำตามเงื่อนไขที่เขาต้องการนะคะ ในเรื่องเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เงินคล่องตัวดีมากๆ และบางคนอาจจะได้เงินมากกว่าหนึ่งทางด้วยซ้ำ อย่างที่บอกค่ะ โชคลาภ บางทีมีคูปองสมนาคุณอะไรต่างๆ gift voucher มานะคะ ในช่วงปลายเดือนสุดๆนะ มันจะมีความโชคดีเล็กๆน้อยๆไปจนถึงปานกลางหรือใหญ่ๆได้เลยนะคะ นั้นในเรื่องเงินเข้ามาในช่วงปลายเดือนเลยนะ อันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ อาจจะได้เงินจากธุรกิจใหม่มานะคะ คือไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมามันดีมากๆอยู่แล้วนะคะ เอ่อ มาต่อกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูกันในเรื่องของงานเด่นก่อนเนาะลืม งานเด่นที่ทำได้ดีนะคะ คืองานที่เกี่ยวกับการวางแผนงานต่างๆ ใครที่เป็นชาวกุมและเป็นผู้หญิงอยู่แล้วอ่ะ หรือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วอ่ะ คุณยังทำได้ดี ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ เป็นในเรื่องความคิดของตัวเองเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ไหวนะคะ ในส่วนของงานที่ทำได้ดีอีกก็คือ การเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ทำไร่ทำสวนนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการโรงแรมนะ รีสอร์ทโรงแรมนะ เออ เริ่มดีขึ้นนะคะ ในช่วงพฤศจิกานะ เริ่มโอเคขึ้นมากนะคะ งานที่เกี่ยวกับการบริการ อาหารและน้ำ งานที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ เครื่องประดับการเงินนะคะ อะไรที่มันเป็นแบบ เกี่ยวกับธาตุที่มันหนักๆหน่อยนะคะ เออ เกี่ยวกับที่ดินอสังหาอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ เริ่ม เริ่มแบบ คลายตัวเริ่มฟื้นเริ่มดีนะคะ สุขภาพค่ะ สุขภาพชาวกุมนะคะ ระวังปวดท้องท้องเสีย ลำไส้อักเสบนะ เกี่ยวกับอาหารเป็นพิษต่างๆ ต้องระวัง ไมเกรน ความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ ความดันต่ำหรือสูงเกินไปนะ อาจจะทำให้แบบ วูบได้ เพราะฉะนั้นพักผ่อนให้พอเนอะนะคะ ทานอาหารให้ครบด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูนะ ไพ่นางฟ้าบอกอะไรนะ มันมีเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ ที่แนะนำชาวกุมนะคะ เดอะซันหัวกลับ ระมัดระวังการขับรถขับรานะคะ ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ เอ่อ ต้องใจเย็นๆ แล้วก็เวลาแดดจัดๆอย่างเงี้ย การขับรถต้องระมัดระวังให้มากนะคะ บางทีคุณไม่ค่อยถูกกับแสงแดด ผิวหนัง โรคผิวหนังที่เกิดจากแสงแดด ฮีทสโตรกต่างๆ ต้องระวังนะคะ บางทีแดดมันร้อนเนาะ เข้าหน้าหนาวอะ แต่ว่า นะ ยิ่งเป็นประเทศไทยนะ นะคะ คือเข้าหน้าหนาวแต่แดดยังจ้าอยู่เลยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับแสงแดดด้วยนะคะ มาดูกันสำหรับโชคลาภค่ะ โชคลาภนะคะ โชคลาภผู้อุปถัมภ์ของชาวกุมนะคะ ชาววันอาทิตย์อะค่ะ รวยๆค่ะ ขึ้นไพ่เอ่อเก้าเหรียญ ชาววันอาทิตย์ค่ะ ชาวสิงห์ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ คนที่หน้าเด็กหรืออายุอ่อนกว่าคุณ นะคะ ชาวธาตุไฟก็ได้ เมษสิงห์ธนู เด็กหรือคนท้องก็ได้ จะนำโชคลาภมาให้คุณ และ ชาวธาตุดินค่ะ มังกรพฤษภกัน เป็นผู้หญิงค่ะ เก้าเหรียญ รวยค่ะคนนี้นะคะอ่ะ รวยสายเปย์ประมาณนี้เลย แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่า คนที่มาช่วยอุปถัมภ์คุณเขาเป็นสายเปย์ แต่หลังๆต้องมีเงื่อนไข นะ เขาจะมีเงื่อนไขกับคุณแล้ว ในการช่วยเหลือคุณ แต่คนนี้นำโชคลาภมาให้คุณได้ด้วยนะอ่ะมาดูกันถึงเรื่องโชคลาภนะคะ อ่าเลขนำโชคเนาะ เลขนำโชคค่ะ หนึ่งเดือนส้มให้ครั้งเดียวนะคะ ถือเป็นเลขมงคลให้คุณไปบริหารเอาเอง แล้วก็เป็นเลขมงคลค่ะ เอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าน่าจะดีกับคุณ เลขนำโชคชาวกุมนะคะ ได้ หนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ดค่ะ หนึ่งแปดเจ็ดนะคะ ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ Seven of Pentacles ขึ้นไพ่เหรียญมาอีกแล้วนะคะ ขึ้นไพ่เหรียญเยอะมากเลย ส้มว่ามีโชคลาภนะชาวกุม พอประมาณเลยทีเดียวนะคะ อ่า อันนี้ก็มาจากชาวธาตุดินผู้หญิงอีกแล้ว นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อาจจะมาจากชาววันจันทร์ นะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ด้วย นะคะ เลขนำโชค หนึ่งแปดเจ็ด ค่ะ มาดูไพ่นางฟ้ากันบ้าง ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ บอกอะไร มีอะไรมาบอก นะคะ มีอะไรมาบอกชาวกุมบ้างนะคะ อ่า ใบแรกเลยคือ pregnancy นะคะ pregnancy การผู้หญิงท้อง คนท้องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานคือมีงานใหม่ ธุรกิจใหม่ เตรียมคลอด ธุรกิจใหม่งานใหม่ แน่นอน นะคะ มีงานใหม่ ธุรกิจใหม่ มีจ็อบใหม่ ดีมากค่ะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ งานใหม่ เงินใหม่ก็ต้องมาจริงไหมคะ อ่า Uh, your desire is within reach นะคะ ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบเนี้ยมันคือการที่คุณยังมีงานมีเงินเข้ามา แต่ในเรื่องความโด่งดังความสำเร็จนะ ในเรื่องของถ้วย ความมีชื่อเสียงความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ส้มก็ต้องบอกว่า มันจะเข้ามาอย่างช้าๆ มันจะเข้ามาแน่แต่มันช้าหน่อย ขอให้คุณทุ่มเททำทุกวันนี้นะคะ ทำโอกาสที่ได้รับมานะคะ โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีๆกับคุณ โดยคุณต้องมองจาก ตาเนื้อนะของคุณนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสทำมันให้เต็มที่ งานใดที่คุณได้รับมาทำมันให้เต็มที่ วันที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือได้รับการยอมรับมากกว่านี้มันมีอยู่จริงๆ แต่ไพ่บอกว่าให้คุณอดทน ทำอย่างสม่ำเสมอและทำมันทุกวัน แล้วการประสบความสำเร็จที่มันมากกว่านี้ที่คุณปรารถนาจะมาถึง ยุคเฟื่องฟูของคุณนะมันมีอยู่แล้ว นะคะ อาจจะช้ากว่าที่คุณคิด อาจจะเป็นหลังจากนี้ แต่มันมีแน่นอนขอให้คุณศรัทธานะคะ ส้มต้องบอกว่ายุคเฟื่องฟูของแต่ละราศีไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณทำวันนี้ให้ดีเพื่อเตรียมตัว เพื่อเตรียมตัวสำหรับยุคเฟื่องฟูของคุณอะ เวลาที่มันฟูอะมันจะฟูมากขึ้นไปอีกเข้าใจใช่ไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้เต็มที่ค่ะ จะได้ไม่เสียดายว่า เออ พอถึงยุคเฟื่องฟูแล้วมัน แหม ถ้าเราทำตอนนั้นให้ดีกว่านี้นะ พอยุคเฟื่องฟูเนี่ยเราคงจะดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ จะได้ไม่มาเสียดายทีหลัง ทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ไพ่ใบที่สามนะคะนะ vegetarian นะคะ ซึ่งไพ่ใบเนี้ยคือในเรื่องของอาหารการกินเนอะอย่างที่บอกไปนะคะว่าชาวกุมยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน ทานผักให้เยอะมากขึ้นนะคะ ชาวกุมอาจจะไม่ค่อยชอบทานผักนะคะ เพราะฉะนั้นในบางคนนะเนาะอาจจะไม่ค่อยชอบทานผัก เพราะฉะนั้นอาจหรืออาจจะทานผักได้น้อยในบางคนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่บอกเลยว่าให้คุณรับประทานผักให้มากขึ้นคุณจะได้มีแรงไปต่อสู้กับงานและผักบางชนิดอ่ะมันช่วยทำให้เราสดชื่นได้ด้วยนะ นะคะ โดยเฉพาะผักที่มีสีเขียวๆอ่ะ นะคะ คือต้องบอกว่า ความสตรองหรือความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจอ่ะมันก็เกิดมาจากการรับประทานด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ไพ่อยากให้คุณรับประทานผัก เสริมวิตามินให้มากขึ้นนะคะ เนื้อสัตว์แป้งอาจจะเยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้เสริมในเรื่องผักเข้ามานะคะ แล้วคุณจะมีแรงนะในการที่จะแบบไปทำงานทำเงินต่อนะคะ เมื่อร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะอ่ะลองเอาผักเข้าไปนะคะ ในมื้ออาหารให้เพิ่มมากขึ้นกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชาวกุมนะ ขอให้ชาวกุมทุกคนนะคะ โชคดีร่ำรวยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่ตั้งตั้งใจปรารถนาในเรื่องของงานเงินนะคะ ในทุกอย่าง แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ